ภารกิจพาธารามาตัดผมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม เพลินเลยดิ
อยู่ข้างนี้
เอาทรงไหนลูกบอก
เออ
เอาทรงไหน ภารกิจพาธารามาตัดผมครับ นิ่งเลย เดี๋ยวมาดูกันครับผม
ของเรามันสูงเนาะ ตัว
เพลินเลยดิ
อยู่ข้างนี้
ใหญ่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 ดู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 ใครดูใคร ดูสิใครวะ
ตัดผมนะครับอุ้ยดูเรื่องอุ้ย
นกนก
นกฝั่งนู้นนะ
ไหวไหมลูก
หล่อแล้ว ธาราหล่อจังเลย คนหล่อเนี่ย แม่
พ่อขอพ่อขอ ขอบคุณครับ
คนหล่อเนี่ย
ใช่ไหม เออ จุ๊บจุ๊บ ขอขอขอ
เอาทรงไหนลูกบอก
เออ
เอาทรงไหนอ๋อ เอาทรงนู้นเหรอลูก หรือทรงตา
นะฮะ
เอาทรงไหน
เขาสอนเขาสอนฝั่งนี้สอนไอ้นี่ก่อนนะ
เออ
คุณลบขอโทษนะคะ
จ้ะเอาเลย
ตาเอ๋
ไม่อยู่เฉยๆเลย
อุ้ย
จ้า
ตาเอ๋
ทรงอะไรนะครับแม่
ทรงม้าเต๋อ
เอาจริงเหรอ
น่ารักดีออกเนาะ
เดี๋ยวลองดูทรง ทรงคุณยาย request
ตรงอีก
แล้วก็ไปดูชมพู่ว่าเขาจะ happy หรือเปล่า ครับ
นิดเดียวลูก นิดเดียวเสร็จแล้วรอเลย
หล่อไหมหล่อไหม
มาเต๋อมา มาเต๋อมาเต๋อ
เอ๋ ตาเอ๋
ดูดิคุณมาเต๋อดิ
ดูสิ ดูสิ เออมีไหมมีหวีไหม เออ
อ่ะมีด้วยมีด้วย
หวีก็อ่ะหวีหวีหวี
ค่ะขอหน่อยนะคะ อ่ะมีตรงนี้ อุ้ยหล่อจังเลย
อะไร
อันนั้นมา พอพอ บอยหยิบอันนี้ ไหนดูสิ ไหนดูสิ ไหนดูสิไหนปิดสิปิดสิ
น่าจะได้ มองดีนะ
นี่หายไปแป๊บเดียวกลับมาบ้านคุณยายพาหนูไปทำอะไรมาเนี่ยลูกอย่าแซวผมหน้าม้าหนู
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
มีผมหน้าม้าแล้วเหรอลูก ฮะ พักเซรอย เป็นพักเซรอยเหรอ
นี่มือนี่มือนี่มือ
ไม่หนีบเลย
ไม่ได้หนีบเมื่อกี้
ไม่ได้หนีบ
ไม่ได้หนีบเมื่อกี้
ไม่ได้หนีบ
เห็นอยู่
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ชอบไหม ชอบยิ้มหวาน ถ้าชอบยิ้มหวาน หนึ่งสองสามยิ้มหวาน ชอบแสดงว่าชอบ เนี่ยอันเนี้ยหนีบจริง อันเนี้ยหนีบจริง ไม่เล่นแล้วลูกหนีบมือ
โอ้ยเสียใจ
ใช้น้ำตาใช้น้ำตาใช้น้ำตา มีกระดาษทิชชู่ใช้น้ำตา
ติดน้ำตาใช้น้ำตา
ใช้น้ำลายดีกว่าลูก ใช้น้ำลาย จุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ก่อน ให้จุ๊บไม่ได้กินปากแม่อยู่นี่ จับตรงนี้ จับตรงนี้ เออ ไป ไปโรงเรียนได้แล้ว ไปไปโรงเรียน